在心境假想敌，没道理，抱着自己生闷气。如果可以某天再相遇，街头一场浪漫的大雨，能不能我分你一半暖暖的大衣？
คุณมองผมทำไม
最好我也假装不经意，为你撑开世界的惊喜。
ดอกไม้ไฟนี่
别客气，这是你的银河系。In the summer heat, like a whistle on the breeze，脑袋一堆弹幕在 cue 你。如果看向我眼睛，你也有心跳共鸣，告诉我，就当一种鼓励，说不定就这样在一起。
ขอหน่อยค่ะ ว้าว สวยจังเลยอะ
ดีใจไหม
ดีใจสิคะ นี่คือของขวัญวันตรุษจีนที่ดีที่สุดที่ฉันได้รับในปีนี้
ผมมีของจะให้คุณอีก แป๊บหนึ่งนะ
นี่คือ
นี่คือต้นฉบับแรกที่ผมเขียน ผมอยากมอบให้คุณ คุณจะอ่านตอนไหนก็ได้
iQIYI ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQIYI。